ครับตอนนี้ใช้กีตาร์เจ็ดสายอยู่เหมือนเดิมนะครับ drop สายหกเป็น A drop สายเจ็ดเป็น G นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจับรูปนิ้วแบบคอร์ด C major เซเว่น แต่ root จะอยู่ที่สายหกนะครับ นี่ minor เซเว่น รูปนิ้วแบบนั้นนะครับ แล้วก็ดีดสายเปล่าหกครับ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะแสงบังตา โอ้ แสงนี่